พี่อ่ะไม่ได้เรียนจบสูงมันก็ลำบากกว่าจะมีทุกวันนี้ความสำเร็จอ่ะอาศัยความพยายามเกิดมาก็อยู่กับเต้าหู้เลยสมัยก่อนได้วันละ 600-700 อย่างเงี้ยแต่พี่รักอาชีพนี้เพราะว่าพ่อกับแม่พี่ทำมาตลอดเขาทำให้เรารู้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้มีทุกอย่างจุดเด่นของทางร้านคือเต้าหู้ทางร้านเนี่ยทำเองคัดถั่วเหลืองคุณภาพดีเกรดพรีเมียมเนี่ยไม่ได้มีแป้งผสมเลยนะเป็นถั่วเหลือง 100% พวกวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันทำวันต่อวันไม่มีของเก่าทำเองทุกอย่างก็มี4อย่างมีเต้าหู้ทอดเผือกทอดข้าวโพดทอดแล้วก็หัวไชเท้าทอดขายดีหมดทุกวันตี 5ลูกค้าก็มาแล้วนับเป็นโลดีกว่าเกือบ100 โลแต่ละอย่างลูกค้าอายุ70 ปีคนท้องคนพิการสามารถบอกหน้าร้านได้เลยจะได้ชุดเล็กฟรี1ชุดพ่อกับแม่พี่สอนตลอดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ happy สวัสดีค่ะชื่อสิริธรสวัสดีนะคะชื่อเล่นโอเล่เป็นเจ้าของร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่ค่ะพี่เนี่ยเป็น generation ที่2ถ้ารุ่นแรกเลยเนี่ยก็คือคุณพ่อกับคุณแม่เจ้าของที่แท้จริงก็คือแม่โอเล่เนาะพอเขามีลูกสาวชื่อโอเล่เขาก็เลยให้ชื่อว่าเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่เกิดมาก็อยู่กับเต้าหู้เลยเหมือนกับว่าแม่ขายใส่รถซาเล้งหิ้วไปด้วยเราก็ได้เหมือนซึมซับอาชีพแม่ค้าความผูกพันมันอยู่กับตรงนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตสมัยก่อนพ่อกับแม่จะขายอยู่ที่แถวห้วยขวางอะค่ะสัญจรไปเรื่อยๆตั้งแต่ปี26พ่อกับแม่ก็เริ่มมาที่เนี่ยประมาณปี38แล้วแกก็เนี่ยวิ่งเข้าซอยเรวดีเข้าออกตามซอยเรวดีก็เลยมาขยับขยายมาอยู่ตรงนี้พี่ก็เริ่มมีครอบครัวลูกชายยังเล็กๆเนี่ยก็ยังไกวเปนั่งขายอยู่หน้าบ้านสมัยก่อนตอนที่เลี้ยงลูกได้วันละ 600-700 อย่างเงี้ยมันก็ลำบากกว่าจะมีทุกวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณปี59พี่ชายท่านหนึ่งที่วัดอะค่ะที่วัดเป็นคณะกรรมการของรายการเชลชวนชิมเขาก็มาชิมนั่นแหละเราก็ไม่รู้หรอกเขาเป็นใครแกก็บอกว่าไปออกรายการทีวีไหมเราก็ไม่รู้เรื่องอะสรุปได้ออกรายการตลาดสดสนามเป้าน่ะรายการแรกตั้งแต่ปี59ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าทำให้พี่แบบมีกินมีใช้จนวันเนี้ย จุดเด่นของทางร้านคือเต้าหู้ทางร้านเนี่ยทำเองคัดถั่วเหลืองคุณภาพดีเกรดพรีเมียมเนี่ยไม่ได้มีแป้งผสมเลยนะเป็นถั่วเหลือง 100% พวกวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันทำวันต่อวันไม่มีของเก่าทำเองทุกอย่างก็มี4อย่างมีเต้าหู้ทอดเผือกทอดข้าวโพดทอดแล้วก็หัวไชเท้าทอดก็จะขายเป็นชุดนะคะมีชุดเล็ก5ชิ้น35ชุดกลาง6ชิ้น40 8ชิ้น50แล้วก็10ชิ้น60 บาทก็ตกชิ้นละ6บาทขายดีหมดทุกวันตี 5ลูกค้าก็มาแล้วนับเป็นโลดีกว่าเกือบ100 โลแต่ละอย่าง พี่อ่ะไม่ได้เรียนจบสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รักอาชีพนี้เพราะว่าพ่อกับแม่พี่ทำมาตลอดแล้วเราก็เห็นแบบได้ตัวอย่างที่ดีตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเขาทำให้เรารู้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้เรามีความสุขนะถึงจะไม่ต้องร่ำรวยมากแต่ทำให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้มีทุกอย่างความสำเร็จอาศัยความพยายามเราไม่เคยเอาเปรียบลูกค้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าตลอดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องแถมมาแถมอยู่แล้วขาดทุนไม่ว่าต้องการชื่อเสียงลูกค้าอายุ70 ปีคนท้องคนพิการสามารถบอกหน้าร้านได้เลยจะได้ชุดเล็กฟรี1ชุด พ่อกับแม่พี่สอนตลอดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ก็นิดๆหน่อยๆเราพอได้เขาพอได้อะไรอย่างเงี้ย happy จะไม่ได้ขายสูตรมารับไปขายเต้าหู้น้ำจิ้มอย่างเงี้ยมีขายให้หมด1,000 กว่าบาท 2,000 ไปเริ่มต้นขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีเปิด6โมงเช้าถึงบ่าย3นะคะมีที่เรวดี62นนทบุรีนะคะกับอีกสาขาหนึ่งก็คือสุทธิสารอินธรรมระ43นะคะ